ไปดูเรื่องราวของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา กันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เดนมาร์กกลายเป็นประเทศแรกของโลกค่ะ ที่ประกาศระงับการใช้วัคซีนตัวนี้ไปอย่างถาวรเลยนะคะ จากปัญหาลิ่มเลือดอุดตัน ในขณะเดียวกันวันนี้มีภาพเผยแพร่ออกมาเป็นภาพเจ้าหน้าที่ระดับสูง ด้านสาธารณสุขของเดนมาร์กนะคะ
ค่ะ
เป็นลมล้มตึงลงไปทันทีเลยค่ะ ระหว่างการแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยแหละค่ะ โซเรน บอสทรอม ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขเดนมาร์กแถลงข่าวนะคะ ว่าจะเลิกใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา ทั้งหมดในโครงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เพราะว่าพบผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันในผู้ที่ได้รับวัคซีน แม้ว่าผลข้างเคียงดังกล่าวจะพบได้ยากค่ะ แต่ก็ถือว่าร้ายแรง เลยทำให้เดนมาร์กกลายเป็นประเทศแรกในยุโรปและในโลกที่ประกาศเลิกใช้วัคซีนต้านโควิดของ แอสตราเซเนกา ที่พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดก่อนหน้านี้เดนมาร์กก็ถือว่าเป็นชาติแรกนะคะที่ระงับการใช้วัคซีนตัวนี้ชั่วคราวไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของเดนมาร์กครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากผลการตรวจสอบของสำนักสาธารณสุขของเดนมาร์กเองพบว่าจำนวนผู้ที่เกิดผลข้างเคียงหลังได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยเฉพาะอาการลิ่มเลือดอุดตันนั้นมีมากกว่าที่คาดไว้ ซึ่งการระงับโครงการฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะมีจำนวนทั้งหมด สองจุดสี่ ล้านโดสค่ะในส่วนของ แอสตราเซเนกา จึงทำให้ส่งผลกระทบต่อโครงการฉีดวัคซีนของเดนมาร์กล่าช้าออกไปอีกนะคะ นอกจากนี้เดนมาร์กก็ยังเพิ่งระงับการใช้วัคซีนต้านโควิดของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตามสหรัฐด้วย หลังพบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เดนมาร์กฉีดวัคซีนต้านโควิดเข็มแรกให้กับประชาชนไปแล้วเกือบ หนึ่ง ล้านคน จากประชากรที่มี ห้าจุดแปด ล้านคนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ไบออนเทคนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอสตราเซเนกา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โมเดอร์นาประมาณเกือบๆ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกัน ไปดูอีกภาพหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเดนมาร์กเรื่องการระงับวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างที่โซเรนบอสทรอมหัวหน้าหน่วยงานด้านสาธารณสุขกำลังแถลงนั้น จู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นค่ะ เมื่อทานาเอริเซนผู้อำนวยการฝ่ายของสมาคมการแพทย์เดนมาร์กซึ่งเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่โพเดียมข้างๆนั้นล้มลงไปทันทีเลยนะคะ นอนเกร็งอยู่บนพื้น เจ้าหน้าที่ก็พากันวิ่งเข้าไปปฐมพยาบาลด้วยการยกขาเธอขึ้น แล้วก็จับให้นอนตะแคงเพื่อระงับอาการในทันที แล้วก็มีการตัดสัญญาณถ่ายทอดสดลงด้วยค่ะ หลังจากที่กลับมาแถลงข่าวอีกครั้ง บรอสทอมก็บอกว่าเอริเซนออกจากห้องนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วด้วย ยังไม่มีการเปิดเผยถึงอาการค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ ว่า
ค่ะ
ทำไมถึงล้มลงไปขนาดนี้เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นข่าวที่ช็อกโลกเหมือนกันนะคะกับเหตุการณ์ที่จู่ๆก็เกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทอดสดแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ